ไอ้เนี่ย ผมกลัวเนาะ คือถ้าเรามีพวก ตะไคร่นะครับหรือไลเคนขึ้นเนี่ยเวลาฝนตกติดต่อ 2-3 วันความชื้นมันสูง
อ๋อครับ
แล้วมันจะทำให้เกิดโรคกิ่งแห้งได้
อืม
นะครับจริงๆมันเกิดจากตัวมอดเนี่ยเอาตัวเชื้อมานะครับแล้วฝังไว้พอมันเป็นพิเทียมหรือฟูซาเรียมแล้วกิ่งแห้งประมาณสัก1 เดือนกิ่งก็เริ่มแห้งมอดก็มาเจาะ วางไข่
มันมียาอะไรฉีดที่ทำให้มันตายโดยที่ว่าเราไม่กลัว
ตัวนี้ดีครับ
อ๋อดีใช่ไหมครับ
มันดีแต่มันเป็นปัญหาคือจริงๆมันเป็นตัวที่ดึงไนโตรเจนได้ความสมบูรณ์เขาเยอะ
ครับ
มันเป็นบ่งบอกทางระบบนิเวศว่ามีความชื้นในอากาศสูงแต่ข้อเสียก็คือเป็นที่อยู่อาศัยของเชื้อราทุกกลุ่ม เพราะถ้าเราฉีดตัวออริจินไปเนี่ยเชื้อราที่มันเป็นประโยชน์มันก็ protect พอเชื้อราที่ก่อให้เกิดโรคมาพวกนี้มันก็กินทำลายได้